คำที่ทั้งคู่เขียน
ลืมตาได้ยังคะ
ลืมตาได้แล้ว
วันนี้เป็นไง
อืมก็ดี
เมื่อกี้เมื่อกี้กินอะไรนะ
เมื่อกี้กิน สาหร่าย
อร่อยปะ
อืม
พี่ทีถามน้องกลับได้แหละ
เบคเอ่ม เมื่อเช้าใครไปรับ
เอ อาร์
เออ เบคถามดิ
แม่แป๊บนึงดิ
มือหนูเย็นไปหมดแล้วเนี่ย
เราเราไม่ได้เงินรางวัลนะ
อ๋อโอเค
เราไม่ได้อะไร
อ๋อเราไม่ได้อะไร
ใช่เราจะได้แค่เสียงปรบมือ เสียงตบมือและกำลังใจ
โอเคเลย
ชุดวันนั้นสวยเนาะ
ค่ะ
เหมือนรู้เลย
วันไหนอะชุดใครชุดหนูหรือชุดพี่ฟีน
ชุดคริสต์มาส
อะอะไรใส่ชุดคริสต์มาสตอนไหน ใส่แต่ชุดสีแดง
fourth of December
เด โทษนะคะมันจะไปสิ้นสุดตรงไหน
เวลาข้อละหนึ่งนาที
เหมือนหนูรู้แล้วเลยว่าคำบนหัวหนูคือคำว่าอะไรอะถ้าหมดเวลาจะพูดใช่ไหมคะ
จริงเหรอ ใช่
ถามสิ
เบคก็ถามดิ
แหม อืม
เบครู้ยังว่าคำนี้คำว่าอะไร เนี่ย
เออ
หมดเวลาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยิบนะ พี่ฟิล์มบอกว่ารู้แล้วคำนี้เดาว่าเป็นคำว่าอะไรคะ
เลิศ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 ปะ
เก่งอะ
จริงเหรอ
เราจะได้เสียงตบมือ
เฮ้ย เก่งอะ
น้องเบคว่าคำที่อยู่บนนี้คำว่าอะไรเดาเดาลองเดา จากประโยคที่
น้องปะ ไม่ใช่เหรอ เหมือนอยากให้พูดว่าน้องหรืออะไรสักอย่างอะน้องเบคอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหรอ
เอามาดู
พี่ปีน
ไม่เรียกสักคำเลย
แต่ปกติพูด
เพราะว่าเบกอะถามแต่แบบดีปะเออสวยปะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลย อ๋อโอเคงั้นจะต้องให้พูดว่าเลิศเลิศเลิศแน่ๆเมื่อวานบอลบอลเป็นอะไรนะ
เลิศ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  ฉี่เลือด
ฮะ
ฉี่เลือด
ชีแล้วตอนนี้อยู่ไหน
โรงพยาบาล
กลับบ้านหรือยัง เอา ก็ถามเนี่ยก็ตอบจี
พี่ฟีนวันนี้ไปไหน
วันนี้เหรอ มานี่ แล้วเราเบกว่าไอเสือกับไอสิงเราเบกว่าไอเสือกับไอสิง
แรงมาก แรงอ่ะ
พูดออกมาเองด้วย
มันบ้า
พูดเองด้วย
จบจบแล้ว
อ่ะหนูยังไม่เห็น
อ่ะ เฮ้ย
อะไรนี่
หมดแล้วสามสิบวิแรก
หนูเป็นคนไง
เล่นเกมเฉยๆไม่เครียด
เออฮะ
หนูเป็นคนไง
อืมอืม เข่งเข่งชงนม เข่งเข่งชงนม
อี พี สามสนุกเนาะ
เดะ เรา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 เป็นคนยังไง
ดี
โอ๊ย ก่อนนอนทำอะไร
ชงนม
อ่า ชงนมแบบไหน
เมจิ
เมจิกอะไรอ่ะ
อืมอืมอืม
ยี่สิบวิสุดท้ายแล้วลูก
หนูตัวเล็กปะ
อืม
ตัวเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่
ไม่เอา
รู้ไหมว่าคำที่ตัวเองได้คือคำว่าอะไร
ตัวเมานี้เหรอ
เออ
เกือบแล้ว
เกือบละ
ตัว
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ตัวเท่านี้ ตัวเล็ก
แต่เล็ก
ตัวเล็ก
ไม่รู้
พี่พี่ฟิล์มพูดออกมาแล้ว
ตัวเล็ก
จริงเหรอพูดมาแล้วเหรอ
ใช่ตัวเล็ก
อ่ะของน้องอ่ะน้องรู้ยัง
ไม่รู้
อ่ะให้ลองถ่ายลองถ่าย เขาไม่บอกกันหรอก
คนไทยเต้น TikTok นะ
นึกว่ารู้ไม่พูดเลย
เหรอ
ใช่เพราะว่าพูดมาแล้วเป็นประโยคหลังอ่ะ
อืม
เค้งเค้งเหรอ
เออ
เค้งเค้งเหรอ
เค้งเค้ง
อ๋อเพราะว่าหนูเลือกพูดชงนมบ้าง
ใช่
นะคะเมื่อกี้พี่ฟิล์มได้ไปสองคะแนนแล้วก็น้องเล็กได้ไปหนึ่งคะแนน
เย้
เรามีบทลงโทษมาให้ด้วย
อะไรอ่ะ อะไรหรอ
เดี๋ยวเราจะให้เต้นเพลงใน TikTok หนึ่งเพลงค่ะ ใช่
เพลงอะไรคะ
ให้พี่ฟิล์มเลือกเลยเอาไหม เลือกให้น้อง
ให้น้องเต้น เอาละเนี่ยมีในหัวแต่ไม่กล้า
เอาเพลง เอาเพลง นี่ไง เพลงโดนัทดีกว่าไป
อ๋อต้องเปิด
ลองลองลองให้หน่อยได้ไหม
ร้องให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงเดี๋ยวเปิดเพลงให้เดี๋ยวเปิดเพลงให้
ร้องให้หน่อยได้ไหม
ร้องให้หน่อยได้ไหม
อย่างงี้ปะ
อุ้ยไม่ไม่
เออ เออจอยวะจอยว่า เหมือนอยากแพ้อยู่นะ